ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมวันนี้เราจะมาพบกับสมาร์ทโฟนสุดล้ำจากโนเกียที่หลายคนรอคอยกันมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ Nokia X500 Ultra 5G รุ่นปี 2026 สมาร์ทโฟนที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทุกการใช้งานเหนือกว่าที่เคย ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์พรีเมียม หน้าจอสุดคมชัดกล้องที่ตอบโจทย์ทุกมุมมอง หรือพลังการประมวลผลที่แรงเกินคาด เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาของโนเกียที่น่าประทับใจอย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ Nokia X500 Ultra 5G มาพร้อมบอดี้บางเฉียบน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงด้วยวัสดุเกรดพรีเมียม ด้านหลังเคลือบผิวแบบด้านช่วยป้องกันรอยนิ้วมือได้ดีพร้อมขอบโค้งที่จับถนัดมือทำให้ใช้งานได้อย่างหรูหราและสะดวกสบาย หน้าจอขนาด 6.9 นิ้ว AMOLED Ultra Vision Display ความละเอียด 2K บวกที่รองรับอัตรา Refresh Rate สูงถึง 144 Hz แถมยังมีค่า Touch Sampling Rate ที่ตอบสนองไวสุดๆ เวลาเล่นเกมหรือสไลด์จอให้ความรู้สึกลื่นไหลไม่มีสะดุด ขุมพลังก็ถือว่าโนเกียจัดเต็มกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 5 Ultra ตัวล่าสุดทำงานร่วมกับแรมขนาด 16 GB และความจุภายในสูงสุด 1 TB ทำให้ไม่ว่าคุณจะใช้งานหนักแค่ไหน เล่นเกมกราฟิกโหดดูหนัง 4K หรือทำงานหลายแอปพร้อมกัน ก็ทำได้อย่างสบายๆ ไม่มีหน่วงระบบปฏิบัติการ Android 16 ที่ปรับแต่งมาอย่างเรียบง่ายและเสถียร ยิ่งเพิ่มความลื่นไหลให้กับการใช้งานแบบเหนือระดับ กล้องถ่ายภาพคืออีกหนึ่งไฮไลท์ของ Nokia X500 Ultra 5G โดยมาพร้อมกล้องหลักความละเอียด 200 MP ที่ใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่เก็บแสงได้ดีเยี่ยม ภาพถ่ายออกมาคมชัดแม้ในที่แสงน้อยก็ยังได้รายละเอียดครบถ้วน กล้อง Ultra Wide 64 MP ถ่ายวิวมุมกว้างได้สวยสมจริง และกล้อง Telephoto 48 MP ที่รองรับการซูม optical สูงสุด 10x พร้อมระบบกันสั่นขั้นเทพ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 60 MP รองรับโหมด Beauty และการถ่ายวิดีโอระดับ 4K เหมาะสำหรับคนที่ชอบเซลฟี่หรือทำคอนเทนต์ลงโซเชียล มาถึงแบตเตอรี่ที่ให้มาถึง 6,500 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการชาร์จไว 150W ทำให้คุณสามารถชาร์จจาก 0%ถึง 70%ได้ภายในเวลาไม่ถึง 20 นาที และยังมีระบบชาร์จไร้สาย 80W รวมถึง Reverse Charging ที่สามารถชาร์จไฟให้อุปกรณ์อื่นได้อีกด้วย เรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างในเครื่องเดียว ในด้านเครือข่ายและการเชื่อมต่อ Nokia X500 Ultra 5G รองรับ 5G เต็มสปีด Wi-Fi 7 Bluetooth 6.2 และยังมีระบบ NFC สำหรับการจ่ายเงินแบบไร้สัมผัส นอกจากนี้ยังมีระบบเสียง Stereo Speaker ที่ปรับแต่งโดย Dolby Atmos ทำให้การฟังเพลงและดูหนังเต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้น เรื่องของความปลอดภัยก็ไม่ธรรมดาเพราะมีระบบสแกนลายนิ้วมือใต้จอ ความเร็วสูงพร้อมระบบสแกนใบหน้าที่แม่นยำใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ในภาพรวม Nokia X500 Ultra 5G คือสมาร์ทโฟนที่ถูกสร้างมาเพื่อคนที่ต้องการความสุดในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นพลังการทำงานกล้องที่เหนือระดับแบตเตอรี่สุดอึดหรือดีไซน์ที่หรูหราถือว่าคุ้มค่ากับการรอคอยอย่างแท้จริง สำหรับราคาวางจำหน่ายนั้นโนเกียเตรียมเปิดตัวในหลายประเทศ และคาดว่าจะอยู่ในเรทที่แข่งขันได้กับสมาร์ทโฟนเรือธงค่ายอื่นๆ อย่างแน่นอน ใครที่เป็นแฟนโนเกียหรือกำลังมองหามือถือที่ครบเครื่องที่สุดในปี 2026 รุ่นนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดครับ